เรามาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรในเรื่องของงานธุรกิจ ความรักความสัมพันธ์ การเงินหรือโชคถ้ามี และพิเศษคือทริคเสริมดวงนะครับในตอนท้าย เอาละขอเมตตาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ดูดวงชะตาตรวจชะตาคำพยากรณ์นี้แม่นยำอย่างอัศจรรย์ ขอเทวดาที่ดูแลคนประจำวันพฤหัสนะครับ เมตตาช่วงชีวิตเรื่องของงานธุรกิจในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไรหนอ นะคำตอบเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แปด โอ้อืมมันจะมีงานที่ที่ยากๆเนาะงานหินๆให้เราต้องทำแล้วเราก็หนีไม่พ้น เราต้องเจอต้องปะทะนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แปด สิ่งเดียวที่จะทำให้เราแก้ได้เนี่ยคือต้องมีไหวพริบต้องพลิกแพลงบางอย่างเนี่ยแก้แบบตรงไปตรงมาทื่อๆไม่ได้ เช่น หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับสองเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีครับ อยากสมมุติว่ามีสิบ เอาสิบเนี่ยมาลบแปดก็จะเหลือสอง ต้องหาอุบายวิธีที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมไม่งั้นจะรอดจากสถานการณ์ได้ยาก ถ้าเป็นงานก็เป็นงานที่ลาไม่ได้สายไม่ได้ขาดไม่ได้ แต่ก็ต้องหาตัวช่วยไม่งั้นงานคุณคุณจะเหนื่อยมาก ถ้าเป็นธุรกิจก็เจอเรื่องที่แบบว่าอึ้งไปเลยว่าโอ้มันมันโหดเหลือเกินในในช่วงทำธุรกิจช่วงนี้ เราอาจจะต้องหาสินค้าอื่น อาจจะต้องทำอย่างอื่นเข้ามาจุนเจือ เพราะแบบเดิมที่เคยเดินตรงๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่จะเงียบจะยากต้องพลิกแพลงเอาละ นี่คืองานหรือธุรกิจของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับที่จะเจอ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรเนาะในช่วงมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับขอครูบาอาจารย์เทพเทวดาเปิดทางให้คำพยากรณ์นั้นแม่นยำและเป็นประโยชน์ด้วยเทอญสามตัวเลขสามตัวเลขหนึ่งเก้าแล้วก็ตัวเลขเก้าเก้าสำหรับผมก็จะมองว่าตัวเลขเก้าพระเกศเนี่ยถ้าอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันแปลว่าตัวใครตัวมันหรือต่างคนต่างอยู่เงียบๆเฉยๆและไม่มีเรื่องทะเลาะกันนะครับอาจจะยุ่งในเรื่องงานหรือไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรนักหนาคุยกันแค่สาระเป็นประเด็นเช่นเออวันนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องทำอันนี้อันนี้นี้นะแต่ไม่มีเรื่องมานั่งเล่นนั่งคุยดูอะไรตลกตลกด้วยกันมันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ถึงกับเป็นลบและก็ไม่ได้บวกอะไรถือว่าโอเคครับปฏิสัมพันธ์คนรอบข้างไม่มีปัญหาอะไรเอาละถัดมานะครับเรื่องเงินเงินทองทอง ของคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรล่ะ เงินทองจะเป็นอย่างไรหนอ เงินหรือโชคจะมีหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวัน พฤหัสนะครับช่วงมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เอาละ การเงินอู้ขึ้นเลขห้าเจ็ดเลขศูนย์แล้วก็ เลขสองเจ็ดการเงินต้องมีเหตุให้ได้ใช้นะครับมันเก็บไม่อยู่แล้วรอบนี้ก็ทำใจนิดนึงว่ามันจำเป็นต้องใช้มันมีเหตุให้รั่วให้ต้องจ่ายคนนั้นมีอุบัติเหตุคนนี้มีเรื่องไม่สบายอันนี้อยู่ดีๆก็เสียต้องซ่อมเพราะรถเราต้องใช้มันจะวุ่นวายแบบคิดไม่ถึงแต่มันจำเป็นมันบีบคั้นพอสมควรในเรื่องการเงินเราอาจจะต้อง ลำบากเรื่องเงินนิดนึงเพราะมันเป็นเลขการใช้จ่ายที่เด่นมากคือสองเจ็ดเนี่ยมันจะมาผมจะมาทายว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยไม่ได้อันนี้มันแทนหนี้สินหรือการใช้เงินแบบค่อนข้างค่อนข้างเยอะและรวดเร็วนะครับเอาละเป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์นะครับเรื่องการเงินขอให้เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีส่วนเรื่องโชคไม่มีนะทีนี้เรามาส่วนสุดท้ายครับที่อยากจะเติมเต็มแล้วก็อยากจะให้เป็นแนวทาง เผื่อว่าอะไรหลายอย่างจะดีขึ้นคือทริคในการเสริมดวงทำบุญแก้เคราะห์ ต่างๆถ้าปรากฏในการเลือกไพ่สามใบนี้ครูบาอาจารย์ก็จะเปิดทางว่าเออไปทำแบบนี้นะแล้วดวงชีวิตที่ติดขัดคุณจะดีขึ้นนะครับ ขออธิษฐานเมตตานะครับสามใบนี้ยังประโยชน์ให้ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย มีดวงที่ร้ายให้กลายเป็นดวงดีได้ โอเค ไม่ได้เน้นเรื่องเสียเงินครับเพราะว่าตัวเลขมันเป็นนี้ฮะมันเป็นตัวเลขสามใบนี้ เป็นเรื่องของการต้องปฏิบัติครับ ปฏิบัตินะครับบางคนก็ถนัดเรื่องนั่งสมาธิเนาะแต่นั่งสมาธิอย่างเดียวไม่พอนะครับมันนั่งสมาธิแล้วต้องอธิษฐานจิตเป็นขอให้ร้ายกลายเป็นดีโปรเจกต์นั้นผ่านโปรเจกต์นี้ดีคนนี้จากไม่รักให้กลายเป็นรักเมตตาทุกอย่างจะได้ราบรื่นต้องใช้พลังแห่งการปฏิบัติธรรมและอธิษฐานจิตทีนี้มันจะมีบางเรื่องที่เกิดขึ้นให้ระวังเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกที่มันเซนซิทีฟแล้วก็กลายเป็นคิดมากวิตกวิจารณ์ ทำนองว่าซึมเศร้าจะมากินใจมันตกตกหล่นลงไปคิดอะไรให้อยู่ในแนวธรรมะว่า สมมุติว่าเงินทองชื่อเสียงเราหาไปมีแล้วก็มีมีมีลาภและมีเสื่อมลาภมันไม่คงอยู่นิ่งหรอกถ้าตอนนี้มีปัญหาเยอะมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งและมองไกลๆมันก็จะมีช่วงที่ดีนะครับต้องคิดอะไรอยู่ในแนวธรรมะปฏิบัติธรรมบางคนก็เป็นนั่งสมาธิแต่ต้องอธิษฐานจิตในสิ่งที่ดีนะครับเพื่อแก้สถานการณ์แล้วก็แต่เป็นแนวผมก็คือสวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเรียบเรียงโดยพระอาจารย์ดรสิงห์ทนราสโปถ้าเป็นเวอร์ชันที่ผมทำเนี่ยก็จะมีคำอธิษฐานเอาไว้พร้อมศัพท์เพื่อแก้ดวงชะตาเรียบร้อยแล้ว อยากให้นำไปปฏิบัตินะครับปฏิบัติธรรมในแนวตัวเองในต่างลัทธิต่างศาสนาแนวทางคุณก็ไปลองทำดูเพิ่มอ๋อแล้วมีแบบหนึ่งแนะนำคือเรื่องการทานงดเว้นการทานเนื้อสัตว์อาจจะเช่นตอนเช้าวันนี้เช้าวันเกิดหนึ่งมื้อไม่กินเนื้อสัตว์ความตั้งใจคืองดเว้นก็เป็นกุศลจิตที่เป็นแบตเตอรี่กำลังอันหนึ่งที่ทำได้บางคนงดเว้นได้ทั้งวันเลยก็คือวันนี้สามมื้อสองมื้อของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่แตะต้องเนื้อสัตว์สร้างบุญแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่แนะนำที่จะแก้ดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีเฮงและปังขึ้นมาได้เอาละทั้งหมดนี้คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสช่วงเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดขอให้มีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นมาครับ